I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่หงแดงเราหยุดไม่อยู่แล้วจริงๆนะฮะลิเวอร์พูลได้จัดงบอีก30ล้านปอนด์ล่านักเตะรายที่2หลังซิลแม็กอาลิสเตอร์ได้สำเร็จของดีมีลุ้นได้สูงลิเวอร์พูลของพวกเราจัดงบอีกถึง30ล้านปอนด์ล่าแข้งรายที่2ในทันทีหลังปิดดีลแม็กอลิสเตอร์ได้แล้ว วันที่5มิถุนายนนะครับซันสปอร์ตนะครับสื่อของสเปนรายงานมาว่าลิเวอร์พูลเตรียมยื่นข้อเสนอจำนวน30ล้านปอนด์ราว 1,290 ล้านบาทให้กับบาร์เซโลนายักษ์ใหญ่ศึกลาลิกาสเปนเพื่อคว้าตัวฟองเกสเย่กองกลางดีกรีทีมชาติไอวอรี่โคสต์มาเสริมทัพเป็นรายที่2ต่อจากแม็กอลิสเตอร์ตอนนี้ครับลิเวอร์พูลเพิ่งบรรลุข้อตกลงคว้าตัวแม็กอลิสเตอร์โดยจ่ายค่าฉีกสัญญาให้กับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนรวมร่วมศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษไม่เกิน45ล้านปอนด์นะครับประมาณ 1,935 ล้านบาทพร้อมกับมอบสัญญายาวถึง5ปีให้กับมิดฟิลด์แชมป์โลกอาร์เจนตินาซึ่งก็มีการตรวจร่างกายขึ้นในอีก 24-48 ชั่วโมงข้างหน้านี้ก่อนที่จะเปิดตัวกันอย่างเป็นทางการและข่าวระบุว่าลิเวอร์พูลครับพร้อมเสริมทัพในแดนกลางอย่างต่อเนื่องซึ่งมีโอกาสคว้าตัวฟรังเกสเย่ไม่น้อยเลยทีเดียวเนื่องจากเจ้าตัวไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงภายในทีมบาร์เซโลนาในยุคของชาบี้เฮนเดสได้แม้จะลงสนามทุกรายการ 43 นัดทำได้3ประตูกับ3แอสซิสต์ก็ได้เป็น 11 คนแรกแค่ 16 เกมเท่านั้น คุณรู้หรือไม่รายงานจาก TY Sport นะครับมี3สโมสรที่ยื่นข้อเสนอพร้อมที่จะจ่ายเงินค่าฉีกสัญญาที่คาดกันว่าอยู่ที่45ล้านปอนด์ให้กับทางไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนสำหรับการคว้าตัวอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ มีอาร์เซนอลก็ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและมีลิเวอร์พูลของพวกเราที่ได้ไปแค่ยูโรปาลีก โดยแม็กอลิสเตอร์นะครับตัดสินใจรับข้อเสนอจากลิเวอร์พูลหลังจากที่เขามีโอกาสได้พูดคุยกับเจอร์เก้นคล็อปทางโทรศัพท์ส่วนตัวโดยใช้เวลาคุยกันเป็นระยะเวลา 30 นาทีและนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาลิเวอร์พูลก็เป็นตัวเลือกแรกและเป็นตัวเลือกหนึ่งเดียวในใจของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่แหละครับสุดยอดจริงๆครับได้คุยกับบอสของเราก็นักเตะก็น่าจะคิดถึงอนาคตของตัวเองมากกว่านะครับแค่ไม่ได้ไปแค่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแค่ปีเดียวปีหน้าเดี๋ยวก็ได้ไปนะฮะซึ่งแน่นอนนะครับเข้ามาสู่ทีมลิเวอร์พูลเป็นตัวหลักเป็นตัวจริงอย่างแน่นอนเนื่องจากว่ากองกลางของลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นย้ายออกไปถึง3คนส่วนคนที่อยู่เก่าๆอย่างเช่นจอร์แดนเฮนสันก็อายุ32 ปีแน่นอนจะเข้ามาเป็นตัวจริงมองอนาคตแล้วได้ลงเล่นเป็นตัวจริงแล้วก็อนาคตสดใสในการคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปแถมยังมีการให้ดูแผนการของทีมว่าจะเป็นอย่างไรนะครับก็เรียกได้ว่าอนาคตสดใสจึงต้องย้ายมา ลิยอง ตูรามครับตำนานดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสชุดคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกเปิดเผยนะครับว่าความฝันของเขาครั้งหนึ่งคือการเล่นกับสโมสรลิเวอร์พูล คุณรู้หรือไม่นะครับว่าลิยอง ตูรามนั้นเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับและอยากลงเล่นกับลิเวอร์พูล ไม่เคยมีโอกาสได้ไปเล่นในอังกฤษเลยนะฮะแม้แต่ครั้งเดียวสำหรับลิยอง ตูรามโดยเล่นที่ฝรั่งเศสนะครับอิตาลีแต่ถ้าผมมีโอกาสสักครั้งผมอยากจะเล่นกับสโมสรลิเวอร์พูลเพราะมีบางสิ่งบางอย่างที่แตกต่างที่นั่นจากสโมสรอื่นอยู่เสมอ มีบางอย่างที่น่าทึ่งเกี่ยวกับวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ของพวกเขา ทั้งนี้นะครับแม้ว่าตูรามจะไม่อาจทำตามความฝันของเขาได้ในการมาเล่นให้กับลิเวอร์พูลแต่เขาสามารถส่งต่อให้กับลูกชายของเขานั่นก็คือเกเฟนตูรามลูกชายของเขาที่เล่นกับนีซที่กำลังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับสโมสรลิเวอร์พูลณเวลานี้อยู่ไม่แน่เราอาจจะได้เห็นและอาจจะได้ทำตามความฝันของพ่อของเขาให้สัมผัสถึงว่าในการย้ายมาสู่ลิเวอร์พูลก็เป็นโอกาสเดียวที่จะทำให้ความฝันเป็นจริง นั่นก็คือส่งลูกชายมาเล่นนั่นเองก็อาจจะมีการเกลี้ยกล่อมกันเกิดขึ้นนะครับในส่วนของทางด้านของชนาธิปสงกระสินเคยมีมาแล้วนะครับ นั่นก็คือคุณพ่อของชนาธิปอยากเป็นนักฟุตบอลทีมชาติแต่ตัวเขานั้นทำไม่ได้ก็เลยต้องส่งต่อ มาถึงลูกชายของเขาโดยเคี่ยวเข็นให้ซ้อมบอลอย่างหนักจนในที่สุดก็ติดทีมชาติและก็ไปเล่นในลีกเจลีกก็ทำเงินมาสู่ครอบครัว ได้อย่างมหาศาลนะครับนี่ก็อาจอีกเป็นเหตุผลหนึ่งที่ ลิยอง ตูรามอยากจะบอกลูกชายของเขาว่าย้ายไปสู่ลิเวอร์พูลเถอะนะลูกนะ ฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็ยืนยันอีกครั้งนะครับว่าหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจ ของอเล็กซิส แม็กลิสเตอร์นะครับ ปิดดีลกันเรียบร้อยแล้วนะฮะก็จะมีผู้เล่นเข้ามาเพิ่มเติมอีกถึง3คนก็มีทางฝั่งของผู้เล่นมานูโกเน่จากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เกเฟนตูรามจากนีซและล่าสุดได้รับความสนใจจากกาวีเวก้ามิดฟิลด์ดาวรุ่งในวัย 21 ปีจากเซลตาบิโกตอนนี้ตัวแทนของสโมสรลิเวอร์พูลได้เข้าไปพูดคุยกับเอเย่นของทั้ง3คนแล้วซึ่งก็เรียกได้ว่าเจรจาพูดคุยกันทีเดียวถึง3คนเลยทีเดียวคนมันรวย ลิเวอร์พูลได้แม็กอลิสเตอร์แมนยูสอวืดเมสันเมาท์อัปเดตข่าวเด่นตลาดนักเตะวันที่ 6 มิถุนายนอัปเดตตลาดนักเตะล่าสุดนะครับถึงแม้ยังไม่เป็นทางการแต่คงไม่มีอะไรพลิกล็อกแล้วนะครับสำหรับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ที่กำลังจะกลายเป็นสมาชิกใหม่ของหงส์แดงลิเวอร์พูลส่วนเรอัลมาดริดเจ้ายุโรป 14 สมัยกำลังว้าวุ่นอยู่กับการเฟ้นหากองหน้าคนใหม่เพื่อมาแทนที่คาริมเบนเซม่าว่ากันว่ากำลังจะได้ตัวสดังจากเชลซีแต่จะเป็นใครกันนั้นต้องมาดูกันนะครับ เราเริ่มต้นที่ Official นะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ประกาศคว้าตัวรามีเบนเซไบนี่แบ็กดีกรีทีมชาติแอลจีเรียที่กำลังจะหมดสัญญากับโบรุสเซียมึนเชนกลัดบัคสิ้นเดือนนี้มาเริ่มทัพแบบไร้ค่าตัวโดยสัญญาร่วมทัพกันเป็นระยะเวลา 4 ปีนะครับ Official เลสเตอร์ซิตี้ประกาศปล่อยตัว 7 ผู้เล่นที่กำลังจะหมดสัญญาในเดือนนี้ซึ่งก็ประกอบไปด้วยชักลาสโชยินชูยูริเตลมัน เดนิเอลอามาเต นัมปาลิสเมนดี้ไรอันส์เบลทาน อาโยโซเปเรสและเตเต้ ลิเวอร์พูลบรรลุข้อตกลงคว้าตัวแอคซิสแม็กลิสเตอร์กองกลางดีกรีแชมป์โลกของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยห้องเครื่องทีมชาติอาร์เจนตินาในวัย 24 ปีจะเข้ารับการตรวจร่างกายกับหงส์แดงในอีก 24-48 ชั่วโมงข้างในนี้ฟาบริซิโอ โรมาโน โดยค่าตัวของแม็กอลิสเตอร์จะต่ำกว่า 60 ล้านปอนด์ประมาณ 2,580 ล้านบาท รายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโนโดยทีนี้ลิเวอร์พูลได้เข้าร่วมวงและละตัวฟองเกสเย่กองกลางดีกรีทีมชาติไอวอรี่ของบาร์เซโลนาและมีการยื่นข้อเสนอจำนวนเงิน 35 ล้านยูโรประมาณ 1,295 ล้านบาทไปทาบทามซื้อเรียบร้อยแล้วรายงานจากดาริโอสปอร์ต แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นอีกหนึ่งสโมสรที่อยากได้ตัวแม็กอลิสเตอร์แต่ถูกปฏิเสธเพราะนักเตะอยากย้ายไปร่วมงานกับเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลมากกว่าซึ่งนั่นทำให้ปีศาจแดงหันไปเล่นละตัวเมสันเมาท์ดาวเตะของเชลซีแทนรายงานจากเดอะไทม์ อย่างไรก็ตามดีลของเมสันเมาท์เสี่ยงที่จะล่มแล้วเนื่องจากจำนวนเงินที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมซื้อกับเรทที่เชลซีต้องการนั้นยังคงแตกต่างกันถึง 20 ล้านปอนด์ประมาณ 860 ล้านบาทรายงานจาก The Express เชลซีไม่ต้องการขายเมสันเมาท์ในราคาที่ต่ำกว่า 70 ล้านปอนด์ประมาณ 3,010 ล้านบาทส่วนแมนยูให้เต็มที่ที่ได้ไม่เกิน 50 ล้านปอนด์ประมาณ 2,150 ล้านบาทรายงานจาก The Express แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจับตาดูสถานการณ์ของลีออน กอเรสกากองกลางร่างใหญ่ของบาเยิร์นมิวนิกที่อนาคตเริ่มไม่มีความแน่นอนเนื่องจากเสือใต้กำลังมุ่งมั่นที่คว้าตัวแคนไรท์กองกลางดีกรีทีมเวสต์แฮมยูไนเต็ดรายงานจากฟลอเรียน ไพเทนเบิร์ก อย่างไรก็ตามตอนนี้ไม่มีการเจรจาใดๆที่เกิดขึ้นระหว่างแมนยูกับบาเยิร์นมิวนิกขณะที่ดาวเตะทีมชาติเยอรมนีในวัย 28 ปีมีท่าทีอยากอยู่ค้าแข้งในถิ่นอาริอันส์อารีนาต่อไป รายงานจากฟลอเรียน ไพเทนเบิร์ก ตอนนั้นฮอสเปอร์ได้แจ้งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนะครับว่าพวกเขาจะไม่ขายแฮร์รี่เคนกองหน้าของทีมแม้ว่าปีศาจแดงจะพร้อมทุ่มเงินด้วยวงเงินสูงถึง100ล้านปอนด์ประมาณ 4,300 ล้านบาทรายงานจาก Daily Mail การที่เรอัลมาดริดเตรียมยื่นข้อเสนอชิ้นแรกที่วงเงิน 80 ล้านยูโรประมาณ 2,960 ล้านบาทให้แก่สเปอร์พิจารณาเพื่อขอซื้อตัวแฮร์รี่เคนพร้อมกับให้สัญญา 3 ปีมูลค่า 33 ล้านยูโร หรือประมาณ 1,221 ล้านบาท แก่ตัวนักเตะที่มาแคนานาแชร์ เอ็นโกลองเต้ยอดกองกลางตัวรับชาวฝรั่งเศสที่กำลังจะหมดสัญญากับเชลซีสิ้นเดือนนี้ พร้อมจะอยู่ค้าแข้งในทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์ต่อไป แต่การเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่ยังไม่ได้เข้าใกล้บทสรุปเลยฟาบริซิโอ โรมาโนรายงาน อีบันเฟสเนดาแบ็กดาวรุ่งของเรอัลบายาโดลิดที่กำลังได้รับการสนใจจากอาร์เซนอลตอนนี้มีค่าสัญญาเหลือแค่ 20 ล้านยูโร ประมาณ 740 ล้านบาท เท่านั้น หลังจากที่ต้นกัดตกชั้นในศึกเวทีลาลิกาสเปนที่มาเลฟเวลูชั่น ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลยังไม่มีการยื่นข้อเสนอทาบทามเฟเนสตาขณะที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็เป็นอีกสโมสรที่อยากได้ตัวฟูลแบ็กชาวสเปนในวัย 18 ปี รายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน สโมสรไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนประกาศเปิดตัว 2 แข้งใหม่อย่างเกมมิเนอร์และมามุส ดาฮุสเร็วๆนี้ โดยทั้งสองคนจะย้ายเข้าสู่ถิ่น The Amex Stadium แบบไร้ค่าตัว รายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน เอซีมิลานตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับไดจิคามาดะกองกลางตัวรุกทีมชาติญี่ปุ่นได้เรียบร้อยแล้วและยังไม่มีการเซ็นสัญญาแต่อย่างใดนะครับ โดยดาวเตะในวัย 6 ปีสามารถย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวในฐานะแข้งฟรีเอเย่นต์เนื่องจากกำลังจะหมดสัญญากับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตสิ้นเดือนนี้ รายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน เรอัลมาดริดได้มีการติดต่อกับไบเยิร์นมิวนิกเพื่อขอซื้อตัวอาฟุโซเดวิสปีกความเร็วสูง โดยราชันชุดขาวได้ส่งทีมงานไปคุยถึงมิวนิกแล้วถึง 2 รอบ รายงานจากมากา นาโชกองหลังสาวโยชาวสเปนที่กำลังจะหมดสัญญากับเรอัลมาดริดสิ้นเดือนนี้ เตรียมขยายสัญญาค้าแข้งในถิ่นซานติโกเบอร์นาเบลออกไปอีก1 ปี รายงานจาก ดิมาชิโอ นอกจากนี้เรอัลมาดริดเตรียมยืนยันการคว้าตัวคายไฮสเวิร์ดกองหน้าทีมชาติเยอรมันของเชลซีในอีกไม่กี่วันข้างหน้า โดยเงื่อนไขส่วนตัวไม่ใช่ปัญหา เนื่องจากสตาร์ทีมชาติเยอรมันในวัย 23 ปี ต้องการย้ายไปสวมชุดยูนิฟอร์ม ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดอยู่แล้ว รายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน ขณะที่เชลซีก็พร้อมขายฮาแวร์ตซ์เช่นกัน ตอนนี้กำลังรอดูการแข่งขันจากสโมสรอื่น แต่เรอัลมาดริดคือเป้าหมายเบอร์หนึ่งสำหรับตัวนักเตะฟาบริซิโอ โรมาโน ฮอร์เก้ เมสซี่ คุณพ่อของลีโอเนล เมสซี่ยอดกองหน้าชาวอาร์เจนตินา ที่กำลังจะหมดสัญญากับปารีสแซงต์แชร์แมงสิ้นเดือนนี้ยืนยันชัดเจนว่าลูกชายของเขาต้องการย้ายกลับไปร่วมทีมบาร์เซโลนารายงานจากโทนี่ จามัส ขณะที่โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ดาวยิงเลือดโปแลนด์ของบาร์เซโลนาปฏิเสธการท้าบทามจากสโมสรในซาอุดิอาระเบีย เนื่องจากตัวต้องการอยู่ค้าแข้งในถิ่นแคมป์นูต่อไป โดยไม่สนว่าจะได้ข้อเสนอเงินจากซาอุดิอาระเบียมากมายขนาดไหน รายงานจากบุนโดดาปอร์ติโว เลนโดปาราเดสกองกลางทีมชาติอาร์เจนตินาเตรียมย้ายไปสู่ปารีสแซงต์แชร์แมงหลังจากหมดสัญญายืมตัวกับยูเวนตุสรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน ขณะที่ปารีสแซงต์แชร์แมงเลือกที่จะไม่เก็บปาราเดสเอาไว้ใช้งานต่อไป โดยเตรียมขายมิดฟิลด์ในวัย 28 ปีพ้นทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ รายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน โมเดลโอกาเตนะครับกองกลางตัวรับทีมชาติอุรุกวัยของสปอร์ติ้งลิสบอนกำลังจะได้กลายเป็นสมาชิกใหม่ของปารีสแซงต์แชร์แมงเต็มที่แล้วในตอนนี้เจ้าตัวอยู่กรุงปารีสเรียบร้อยเตรียมเข้ารับการตรวจร่างกายกับเปเชรายงานจากฟาบริซิโอโรมาโน ล่าสุดอุกาเต้ผ่านขั้นตอนการตรวจร่างกายแล้วเตรียมเซ็นสัญญายาว 5 ปีซบเปเชด้วยค่าตัว 60 ล้านยูโรประมาณ 2,250 ล้านบาทรายงานจากฟาบริซิโอโรมาโน มาโก อาเซนซิโอปีกทีมชาติสเปนกำลังจะหมดสัญญากับเรอัลมาดริดที่เหนือนี้เตรียมเข้ารับการตรวจร่างกายกับปารีสแซงต์แชร์แมงเช่นเดียวกันรายงานจากฟาบริซิโอโรมาโนลุยโอเปนดากองหน้าคนเก่งของลองตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับอาร์เบไลป์ซิกได้เรียบร้อยแล้วเหลือแค่รอให้2สโมสรจัดการเรื่องดีลให้เสร็จสิ้นรายงานจากฟาบริซิโอโรมาโน โอเปนดาจรดประกาศเซ็นสัญญาค้าแข้งในถิ่นเรดบูลอารีนายาวจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2008 รายงานจากฟาบริซิโอโรมาโนนอกจากนี้อาร์เบไลป์ซิกเตรียมยื่นข้อเสนอท้าบทามฟาบิโอคาร์วาโยปีกดาวรุ่งของลิเวอร์พูลอีกรอบหลังจากที่ข้อเสนอชิ้นแรกถูกหงแดงปัดทิ้งไปเมื่อสัปดาห์ก่อนรายงานจากฟาบริซิโอโรมาโน ลิเวอร์พูลไม่อยากเสียคาร์วาโยไปแบบถาวรโดยอาจจะใช้ออปชั่นซื้อกลับมาลงไปในดีลนี้เพื่อให้ดีลนี้ลุล่วงรายงานจากฟาบริซิโอโรมาโนแจ็คบัตแลนด์นะครับผู้รักษาประตูฝีมือดีชาวอังกฤษกำลังจะหมดสัญญากับคริสตัลพาเลซสิ้นเดือนนี้ผ่านการขั้นตอนตรวจร่างกายกับเรนเจอร์เรียบร้อยแล้วโดยในทวันวัย 30 ปี ซึ่งช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลก่อนอยู่กับแมนเชสเตอร์แบบสัญญายืมตัวจะย้ายเข้าสู่ไอบล็อกสเตเดียมแบบไร้ค่าตัวรายงานจากฟาบริซิโอโรมาโน คาริมเบนเซม่ากองหน้ากัปตันทีมเรอัลมาดริดกำลังย้ายไปค้าแข้งในลีกซาอุดิอาระเบียกับอัลฮัตติฮัดภายใต้สัญญาถึงปี 2005 โดยมีออปชั่นเซ็นเพิ่มอีก 1 ปี รายงานจากฟาบริซิโอโรมาโน นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลและก็สรุปข่าวตลาดการซื้อขายนักเตะนะฮะ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ